สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มุกค่ะ
โอ๊ตค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาขายของ
เรียกว่าเรามาบอกสิ่งดีๆ ให้กับทุกท่านที่สนใจใน SISA e-Learning ดีกว่าค่ะ
สิ่งดีๆที่ว่านั้นคืออะไรคะ ตื่นเต้นนะคะ
มันจะเป็น 7 ฟีเจอร์เด่นๆ ของระบบ SISA e-Learning นะคะ ที่ช่วยให้ทั้งผู้เรียนและผู้สอนใช้งานง่ายสะดวกอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ค่ะ
ว้าว น่าสนใจขนาดนี้เราไปรู้จัก 7 ฟีเจอร์เด่นกับ SISA e-Learning กันเลยดีกว่าค่ะ ฟีเจอร์ที่ 1 มีการเรียนการสอนออนไลน์แบบเต็มรูปแบบที่เรียกว่า One Way Communication ผ่านสื่อที่ผู้สอนจัดเตรียมไว้ นั่นก็คือนักเรียนนักศึกษาสามารถเข้าเรียน ทบทวนรายวิชากี่ครั้งก็ได้ จนกว่าจะเข้าใจ และมีช่องทางติดต่อผู้สอนสามารถโต้ตอบกับผู้สอนได้เสมือนเรียนในห้องเรียนเลยค่ะ
ฟีเจอร์ที่ 2 ที่มีการเรียนการสอนแบบเห็นหน้าผู้เรียนแล้วก็ผู้สอนที่เรียกว่า two way communication หรือที่เรารู้จักกันในรูปแบบของการ Live Stream สำหรับการเรียนการสอนแบบนี้นะคะ ผู้สอนก็อย่าลืมแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆด้วยนะคะ
ฟีเจอร์ที่ 3 สถานศึกษาจะมีคลังสื่อการสอน คลังข้อสอบทุกรายวิชาเป็นของตนเอง ว้าว
ฟีเจอร์ที่ 4 ผู้สอนสามารถติดตามการเรียนของนักเรียนนักศึกษาได้ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าเรียน การส่งแบบฝึกหัด หรือการส่งการบ้านที่ผู้สอนได้มอบหมายไว้ในบทเรียนค่ะ
ฟีเจอร์ที่ 5 การสอบออนไลน์ การสอบออนไลน์ของนักเรียนนักศึกษาในระบบ ผู้สอนสามารถคุมสอบออนไลน์ได้เสมือนในห้องสอบ ป้องกันการทุจริตในการสอบด้วยค่ะ
ฟีเจอร์ที่ 6 ผู้สอนจะทราบได้ทันทีเลยว่านักเรียนนักศึกษาเข้าเรียนไหมเข้าสอบหรือเปล่า โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเช็คชื่อกันเลยค่ะ
ฟีเจอร์ที่ 7 ระบบมีการคำนวณคะแนนสอบให้โดยอัตโนมัติ ผู้สอนไม่ต้องเสียเวลาในการคำนวณเลยค่ะ 7 ฟีเจอร์เด่นกับ SISA e-Learning เลิศขนาดนี้ ถ้าสนใจต้องทำยังไงคะพี่โอ๊ต
สำหรับท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ ทีมงาน SISA ยินดีให้บริการค่ะ
ยังไม่หมดนะคะ มุกขอขายของอีกนิดหนึ่ง
ยังไม่หมดอีกเหรอคะ
อีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึงค่ะ SISA e-Learning นะคะ เป็นระบบออนไลน์แบบเต็มรูปแบบพัฒนามากกว่า 10 ปี กับสถานศึกษาขนาดใหญ่ ที่สำคัญนะคะ มีนักศึกษาในระบบมากกว่าหมื่นคน และสำเร็จการศึกษาไปแล้วกว่าหลายพันคนด้วยค่ะ
SISA e-Learning อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ ใช้ง่ายสะดวก สวัสดีค่ะ
ซีซ่ายินดีให้บริการ เย้